ว้าวเจ้าถุงเงินถุงทองของน้าเล็กฮะ สวยงามมากๆเลย เหมือนผีเสื้อเลยฮะเนี่ย ใบสีทองโอ้โห สวยงามจริงฮะดู นี่แหละไม้มงคลที่น้าเล็กปลูกไว้ในสวนของเรา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันศุกร์สบายสบายฮะวันนี้ มา ชมไม้สวยๆของน้าเล็กฮะเป็นไม้มงคลที่ถือว่าน่าปลูกเลยฮะ ชื่อก็เป็นมงคล นั่นก็คือ ถุงเงินถุงทองฮะ เนี่ย ดูใบของเขาสวยฮะสี เขียวด่างขาวนะ แต่ใบที่เกิดขึ้นใหม่น่ะ มันจะเป็นด่างเหลืองนะ ลักษณะก็เหมือนผีเสื้อเลยนะ สวยงามมากๆ ต้นนี้นะเลยก็ได้จากบ้านพี่สาวฮะ ต้นเล็กนิดเดียวนะ ก็เอามาปลูกไว้ ตั้งแต่เดือนกันยา ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วโอ้โหเริ่มโตขึ้น แล้วก็สวยขึ้นเรื่อยๆนะใบก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนใบเท่า ฝ่ามือฮะเล็กๆตอนนี้ ใหญ่มาก ที่ชอบพิเศษเนี่ยคือเวลาเขา แตกใบขึ้นมาใหม่ สีของเขานี่จะเป็นสี เหลืองเหมือนทองเลยนะฮะ ที่เขาเรียกถุงเงินถุงทองเพราะว่ามันจะมี เนี่ยเป็นถุงอยู่ตรงนี้นะ นี่แหละ เป็นถุงใส่เงินใส่ทองเลย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะเป็นไม้ตระกูลบอนนะนะ เนี่ย เราใส่กระถางเนี่ย เป็นกระถางใหญ่แล้วก็ ดินก็ต้อง ควรจะชุ่มตลอดนะ ไม่ควรที่ปล่อยให้ดินแห้ง เดี๋ยวพอโตแล้วก็จะมีหน่อเล็กๆนะ ขึ้นมา เดี๋ยวน้าเล็กก็รอลุ้นเหมือนกันนะว่า มีหน่อก็จะได้ขยายพันธุ์เพิ่ม ตอนนี้ต้นสูงฮะเลี้ยง จากต้นแค่คืบเดียวฮะเนี่ยตอนนี้ ก้านใบยาวนี่สองฟุตละ นี่แหละ ความสวยงามของไม้มงคลเรา นะก็จิบกาแฟยังมีความสุขฮะนะ เพลินๆดูไม้ที่เราปลูก เห็นแล้ว นี่แหละความเป็นมงคลของไม้ละ เมื่อเราดูเมื่อเราชมเรามีความสุขนะ ไม่ต้องไปหวังโชคหวังลาภอะไรนะ เราเห็นอย่างนี้นะ ชื่นชมอย่างนี้ เราชื่นใจมีความสุข นี่แหละคือความเป็นมงคลของไม้ละ สวยงามมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้ก็ สั้นๆกันนะมาชมดอกไม้สวยๆใบไม้สวยๆนะ เป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าถุงเงินถุงทองครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนายชาแนลสวัสดีครับ